ทางด้านของผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะคะ ก็ได้ถวายสักการะเจ้าคณะจังหวัดซ้อกจังประเทศเวียดนาม และก็ได้เยี่ยมชมโรงเรียนปริยัติธรรมด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พระครูสมุจรินทร์ รัตนวณโณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและคณะ เดินทางเข้ากราบสักการะคณะสงฆ์เวียดนามที่จังหวัดซ้อกจัง โดยได้เข้ากราบถวายสักการะพระอาจารย์ฟัต พระอาจารย์วัดสเรกันดาล จังหวัดซ้อกจัง ซึ่งภายในวัดมีการเปิดโรงเรียนสอนพระพุทธศาสนาให้กับเยาวชนเวียดนามตลอดการปิดภาคการศึกษาค่ะ จากนั้นได้เข้ากราบถวายสักการะพระอาจารย์ทา ธัมมปาโล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงฆ์ภาคใต้ เจ้าอาวาสวัดเสเรดาเมิน เมืองเกิ่งเทอ และเข้ากราบถวายสักการะพระอาจารย์ตังโนวินยธีโร เจ้าคณะจังหวัดซ้อกจัง เจ้าอาวาสวัดคลัง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มีอายุกว่า 500 ปี ภายในวัดนะคะ เปิดเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม ศูนย์กลางการศึกษาของพระภิกษุสามเณรในวัดซ้อกจัง และจังหวัดใกล้เคียง มีพระนักศึกษาที่อยู่ประจำกว่า 200 รูปค่ะ โดยเปิดการเรียนการสอนทั้งภาษาเวียดนาม และภาษากัมพูชานะคะ ซึ่งทุกรูปต่างให้ความเมตตาต่อคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย และได้ให้ข้อแนะนำในการจัดกิจกรรม ศาสนสัมพันธ์ซึ่งจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ